คลิปนี้แจกโดรน Patron 5 รางวัลเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องอัพแค่ใส่ชิปก็พอ ว้าว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมมีโดรน Patron มาแจก 5 รางวัลเย้ เฮ้ยการแจกโดรนนี่มันแบบห่างหายไปนานมากๆเลยครับผมล่าสุดนี้ผมรู้สึกว่ามันจะแจกโดรนบริกใช่ไหมโดรนนกสีน้ำเงินนะครับผมเฮ้ยการแจกโดรนเนี่ยผมว่าแบบมันเป็นการที่แบบดีกับเพื่อนๆแล้วก็ดีกับคนที่มาลงไอดีที่ได้รางวัลไปมากๆเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่ต้องอัพเว้ย ไม่ต้องอัพเลยใส่ชิปปุ๊บใช้ได้เลยหรือไม่ใส่ชิปก็ยังใช้ได้ <laughs> ใช่ป่ะอย่างไททันอย่างหุ่นต่างๆอย่างปืน มันต้องอัพก่อนแหละครับผมแล้วถึงจะเอาไปเล่นได้แต่เจ้าโดรนเว้ยใส่ชิปปุ๊บเล่นได้เลยไม่ต้องอัพใดๆทั้งสิ้นเฮ้ยมันเจ๋งมากๆอ่ะเอ้ยสำหรับโดรน Patron ที่จะมาแจกในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นโดรนที่เอาไว้ต่อต้านไททันเลยเอาไว้ต่อต้านปืนบลายเลยครับผมและปืนบลายที่ระบาดอยู่ตอนนี้ใส่ชิปตัวนี้เข้าไปไอ้ใส่โดรนตัวนี้เข้าไปเว้ยรับรองมันโคตรหัวร้อนอ่ะผมเคยโดนมายิงปุ๊บติดสถานะปุ๊บมันหายตัวยิงปุ๊บติดสถานะปุ๊บมันหายตัวเอ้ยโอ้โหมันโคตรกลัวเลยเฮ้ย นี่ครับผมโดรน Patron ก็คือโดรนตัวนี้เลย ประมาณนี้นะ หน้าตาแบบนี้ปลาดาวไอ้ปลาสิงโต <laughs> นั่นแหละครับผมสำหรับ Patron นะครับความสามารถที่ผมบอกไปแล้วก็คือเวลาโดนปืน blind เนี่ยมันจะหายตัว แล้วก็มีชิปนะครับผมเป็นชิป 4 ประเภทเลยนะ เป็นโดรนที่อเนกประสงค์มากๆ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปทางใดทางหนึ่งนะซึ่งมันก็เป็นโดรนอเนกประสงค์แล้วครับผม ซึ่งมีชิปวงกลม วงกลมเนี่ยคือเป็นชิปที่สามารถใส่ช่องเอฟเฟกต์ต่างๆครับผม เช่นล็อกขาศัตรูได้ ลด damage ศัตรูได้ หรือว่าใส่ชิปที่มันสามารถลดเอฟเฟกต์ที่จะใส่เข้ามาหาเราก็ได้ครับผม เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับช่องสามเหลี่ยมนะครับ มันก็คือเป็นช่องที่สำหรับเน้นการโจมตีเพิ่ม damage ต่างๆเข้าไปครับผม สำหรับอันนี้ชิปที่ผมใส่อยู่ก็คือถ้าเกิดกดฮิวเลือดปุ๊บจะยิงแรงขึ้น 35% กด work บ้าล่า <laughs> แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นช่องที่เน้นกับการ ป้องกันเพิ่มแต้มป้องกันต่างๆครับผมเน้นเอาตัวรอดต่างๆ อันนี้ผมใส่ชิปอยู่ก็คือเวลากดฮิวเลือดเนี่ยแต้มป้องกันจะเพิ่มขึ้นมา 80 แต้มเฮ้ย 80 แต้มนี่ก็ลดประมาณ 45% นะโหโคตรเยอะเลยนะ อย่างแบบถ้าเกิดเฟเรียเนี่ยมัน100 แต้มใช่ไหมมันป้องกันได้ 100%แต่คราวนี้ก็ผม 80 แต้มอ่ะโอ้โห แล้วก็ชิปสุดท้ายครับผมชิปตัวป่วนเลย <laughs> ชิป F คือชิปใส่โล่เว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ถ้าเกิดแบบเนี่ยอย่างนี้ที่ผมใส่อยู่เป็น On Mine Damage Absorber ครับเวลาโดน damage ปุ๊บ มันจะขึ้นโล่มาโดน damage เท่าไหร่เนี่ย โดน damage 70,000ใน 5 วินาทีครับผมก็จะขึ้นโล่มา โอ้โห เนี่ยแหละตัวป่วนที่ผมอยากให้ nerf <laughs> นั่นแหละครับผมโดรน Patron ก็ ส่วนประกอบก็จะประมาณนี้นะมาลง ID กันสำหรับกติกาในการลุ้นรับ Patron ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลย ขั้นแรกนะครับผม กด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย กดหรือยังไอ้ กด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  สองนะครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดไลค์เลย กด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 นี่ตรงมุมล่างมุมล่าง แล้วก็3นะครับผมในอันนี้คือข้อสำคัญมากๆเลย ข้อ3นะครับ ในช่องคอมเมนต์นะ พิมพ์ #DMBL แบบนี้นะ #DMBL ครับผม แล้วก็เว้นวรรคตามด้วย ID แล้วก็ platform ของเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ #WRwin นะครับผม #DMBL คือผมจะใช้ hashtag นี้ตลอดแล้วตอนนี้นะครับผม แล้วก็เป็นวรรคตามด้วย ID และ platform แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์อะไรมานิดๆหน่อยๆก็ได้ครับผมให้ผมรู้ว่าแบบเป็นเพื่อนๆจากคนไทยเว้ยเฮ้ยนะจะได้แบบคุยกันได้ <laughs> แล้วก็ สำหรับไอ ID นะผมให้กดจากตรงนี้เลย ในมุมโปรไฟล์ครับผม ตรงนี้เลยนะ จิ้มเลย จึ๊กเขาให้ครับก็จะคัดลอก ID มา แล้วก็เอามาวางลงในคอมเมนต์ครับผม สำหรับ platform นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเล่นในมือถือนะ เล่นใน iPhone iPad เนี่ย ก็คือ iOS แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเว้ย ไม่ได้เล่นใน iPhone ไม่ได้เล่นใน iPhone iPad แต่เล่นในมือถือนะก็คือ Android ครับผม ทุกคนคือ Android ถ้าเกิดไม่ใช่ iPhone iPad เว้ย เพราะว่าใน War Robot มันจะมี แค่ 2 platform ครับผมที่เล่นในมือถือได้ก็คือ iOS กับ Android แล้วก็ในคอมของผมก็จะมี Steam กับ My Game อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจได้โดยง่ายครับผม ไม่รวม Emulator ที่เอา Android ไปลงในคอมนะ อันนั้นก็ยังคือ Android นะครับนะ โอเคมาลง ID กันเยอะนะผมว่าไอ้โดรนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ work มากๆถ้าเกิดแบบเพื่อนๆได้ไปเนี่ยใช้ได้เลย สุดยอดจริงๆโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยบาย